เย้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับต่อตอร์ปิโดเนี่ยมีเกม RPG มาแนะนำทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่ตัวละครน่ารักมากๆเลย เราจะต้องรวบรวมเหล่าฮีโร่เพื่อไปผจญภัยกันนะครับ นั่นคือเกม Arcanatactics นั่นเอง ซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมีการตะลุยเนื้อเรื่องนะครับ สะสมตัวละครต่างๆ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตัวละครเนี่ยออกแบบมาแบบว่าถูกใจสายอนิเมะมากๆเลย เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาสะสมฮีโร่พร้อมไปกับเรานะ ก็สามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าไป นี่ครับอยู่ในเกมแล้วนะครับ นี่คือ interface ในเกมนะครับ เพื่อนๆดูสิ ดูภาพ artwork กราฟิกต่างๆนะครับทำออกมาได้สวยมากๆเลยทุกคนดู แล้วเราก็จะมีเนื้อเรื่องให้เริ่มเล่นตรงนี้นะกดเข้าไปเลย ซึ่งเราเล่นไป chapter 1 กับ 2 แล้ว ตอนนี้เราอยู่ chapter 3 อยู่นะครับ ก็เป็นพวกโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าว่าข้างในเกมเนี่ยการต่อสู้จะเป็นยังไงนะครับจึ๊บกดไปเลย ก็จะมีเป้าหมายให้เราเคลียร์ stage เคลียร์ภายใน 10 นาที ชนะการต่อสู้ทั้งหมดอะไรอย่างงี้นะครับ เพื่อที่จะได้ของนะครับ นี่ข้างล่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่าได้เพชรหรือได้เงินนะครับอ่ะจุบเริ่มได้ นี่ครับก็จะเป็นแนววางกลยุทธ์นะครับ เราก็เอาตัวแท้งไปก่อนเลยนี่ Swordsman นะครับ วางตรงกลางแล้วก็เอา Cleric ไว้ข้างหลังจึ๊บ Archer ไว้ข้างหลังนะครับ นักธนู เดี๋ยวเราจะให้ Swordsman เนี่ยเป็นตัวแท้งนั่นเองโอเค แล้วเราก็มาเริ่มกดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยปึ๊บมาจุ๊บจัดการเลยนำทัพจุ๊บนี่คือพวก skeleton นะครับ มันจะมาจัดการพวกมนุษย์ แต่เราอ่ะจะมาปราบเราเป็นฮีโร่นั่นเองชึบฟันเลยฟันเลย เรามี Cleric เป็นตัว support อยู่แล้ว มี gem ให้เราซื้อเพื่อเพิ่มตัวละครมานะครับ เป็นฮีโร่เข้ามา เราเอา Swordsman ดีกว่าปึ๊บเพื่อนๆนี่ พอเราได้ Swordsman เนี่ยเราสามารถรวมร่างได้ด้วยดูนะปึ๊บเป็น Paladin
Oh my god.
ตึงได้ Paladin มาแล้วแล้วเราก็วาง เป็นไงโอ้โห สุดแนวนะครับ เป็นเกมที่แบบว่าแหวกแนวมากๆ ในการวางกลยุทธ์แล้วก็สามารถผสมฮีโร่ได้ มันจะโหดกว่าเดิมนะครับ ดูเลือดสิ เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกเฮ้ยจ้ะ attack ก็เพิ่มนะครับ เป็นไงล่ะ โหดไหมล่ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ คือการผสมอันนี้นะครับ เราจะผสมจาก1ดาวก็จะเพิ่มไป2ดาวอะไรอย่างนี้ ก็เพิ่มไป3ดาว4ดาว5ดาวนะครับ สุ่มฮีโร่นะสุ่มฮีโร่ขึ้นมาปุ๊บได้ Rogue นะครับ Rogue กับ Rogue ผสมกันได้เหมือนกัน แล้วก็เอา Swordsman ผสมเป็นนินจาได้ เอา Assassin มาปุ๊บผสมกัน แล้วก็ลุยสนามแล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าพี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนก็สามารถมาดูคู่มือผสมได้นะทุกคนตรงนี้เลย โอ้โห มันเยอะ มากๆเลยเนี่ยใครจะจำหมดพี่ก็จำไม่หมดเหมือนกัน
Oh my god.
<laughs> สมมติอยากได้ Paladin เราก็กดตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าต้องใช้ไอ้นี่ Swordsman 2ตัวนะถึงจะได้ Paladin อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครอ่ะเราวางได้สูงสุดแค่4ตัวใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเรามาที่ร้านค้าแล้วก็มาดูตรงร้านตรงนี้ ซื้อของ item ได้ แต่เราจะซื้อเพิ่มฮีโร่ที่วางได้นะ อันนี้ไปปึ้งเรียบร้อย เราก็สามารถผสมได้อีกจึงแล้วก็วางเป็นไงลงสนามนะครับ ทั้งหมด5ตัวละครเลย wave ที่4จะไปยังไงเนาะชูจ่อ ได้อยู่นะครับได้อยู่แม้จะมีนักเวทเป็นแบบว่าผีดิบก็ตาม <laughs> ชนะนะครับ Archer ได้รวมร่างเป็น Chaser เรียบร้อยนี่ครับแล้วมันก็จะบอกว่า skill มันใช้อะไรบ้างนะการโจมตีพื้นฐานสร้างความเสียหายกายภาพแบบลูกโซ่แก่ศัตรู2ตัว และตัวนี้ก็บอกได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมแล้วก็เมื่อโจมตีทุก5ครั้งก็จะ heal ตัวเองนะครับตาศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่เราสามารถเอา item ตรงนี้เปลี่ยนมาตรงนี้แล้วก็ลากใส่ได้ดูนะ จึบแล้วมันก็จะเป็นลูกตรงนี้ขึ้นมาเป็นตาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับ ตีมันตีมันโอ้มีค้างคาวด้วย ฉันกลัวค้างคาวปุ๊บตีกระดูกครับเรียบร้อยโอ้ตอนนี้มีอะไรสุ่มมาก็คือ Assassin นะครับใช้200 gem มีสุ่มแบบฮีโร่เดี๋ยวนะเอาสุ่มฮีโร่มาปึ๊บ160ตึงได้ตัวอะไรเอ่ยอ๋อได้ Guardian แต่ตอนนี้มันเต็มนี่นาแป๊บหนึ่งนะมัน5แล้วตอนนี้มีคิวอยู่โอเคใช้คิวเพิ่มฮีโร่ขึ้นไปจึ๊บนี่วางได้เป็น6แล้วอ่ะพวกเราเดี๋ยวเอา Assassin ไว้ด้านหลังดีกว่าเอา Guardian ไว้ข้างหน้าจึ๊บมาไว้ตรงนี้สลับที่กันหน่อยรูดจอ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  Guardian หอกใส่มัน แทงหอกใส่มันปับเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้านี่ครับมี Cleric ช่วย support อยู่ด้วย เราว่านะเราต้องอัปเกรด Cleric แล้วล่ะเดี๋ยวนะ Cleric ต้องใช้อะไรนะแป๊บหนึ่งขอดูก่อนเอาไม่ใช่ตรงนี้ คู่มือผสมนะครับมาดู Cleric อัปเกรดเป็นตัวนี้ใช้ Wizard นะครับถึงจะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมานี่ครับถ้าเกิดเราหา Wizard ไม่เจอเนี่ยเราสามารถมาคัมภีร์ summon ได้ปุ๊บแล้วเราก็เลือก Wizard ได้เลยมันจะ summon ทันทีเลยนะครับมาแล้วนะครับนี่เป็นไงเห็นไหมอ้าวหมดเวลาก่อน อ๋อไม่ <laughs> ยังไม่ทันผสมเลยระหว่างนี้เราก็สามารถดูคู่มือผสมได้นะทุกคนดีนี่เราจะได้ Wizard กับ Cleric ตัวนี้เห็นไหมเราก็ดูได้หมดเลยแล้วก็มีหลายระดับมากทุกคนเอา Wizard นะครับผสมตึบเรียบร้อยได้แล้วอันนี้ออกไปเลย Cleric ตัวเก่า Guardian ผสมได้อีกปุ๊บเรียบร้อยเป็นไงขอดู skill หน่อยสิทำอะไรได้บ้างตัวนี้เพิ่ม HP 40 หน่วย 3 วินาทีเพิ่มความเร็วโอ้โหเป็น buff ชั้นดีเลยโอเค Assassin มาไว้ตรงนี้เลยข้างหน้าเลยมาแล้วก็เอานี่ไปเข้าแทนมาสตาร์ทคือแบบพอมา chapter หลังๆเนี่ยเวลามันเร็วขึ้นนะทุกคนโอ้เราต้องใช้เวลาคิดแบบเฉียบพลันมากๆแต่ถ้าเกิดใครอยากคิดนานๆแล้วก็กด pause ตรงนี้ได้นะเห็นปะเวลาก็จะหยุดนะครับแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย Swordsman เป็น Paladin นะครับผสมตัวนี้มีแต่แบบร่างฮิวทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิขอซื้อตัวอื่นบ้างดีกว่า Lancer มาโอเคแล้วก็ผสมเป็น spell sword นะครับแล้วก็เป็น Rune Knight เรียบร้อยมา3ดาวลุยได้โจมตีเลยพวกเราปาบเรียบร้อยจืดฟันโอ้โหรุนแรงนะครับรุนแรง Support เต็มบ้านเต็มเมืองเลยฮึดฮึดฮึด มาเพิ่มช่องนี่มาเพิ่มช่องไปปึ๊บเป็น7ละแล้วก็เดี๋ยวตัวละครเอา Wizard มาเป็น Shaman ได้จึ๊บผสมเป็น Shaman นะครับเอา Shaman มาไว้ตรงนี้บ้างดีกว่าไหวสินี่โอ้ยไม่โอ้ยไปแล้วไม่ แรงอ่ะโอ้ไป2ตัวแล้วเรา โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมาเจอกับบอสแล้วโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โห warrior เดี๋ยว refresh ได้ไหม refresh เอากล่องคัมภีร์ quest ปึ๊บแล้วก็ สปิริตไม่พอเดี๋ยวนะ เอาแลกเป็นอันนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่า gem ไม่พอสามารถกดตรงนี้ได้จึงเห็นไหมเพิ่มมาเป็น500ละแล้วเราก็สามารถซื้อได้ อีก
Oh my God.
จึ๊บนี่เป็นไงเราจะผสมอะไรเนี่ย Blacksmith นะครับปึ๊บเข้าไป Assassin เป็น Slayer เรียบร้อย Slayer เข้าไปนินจานินจาลงไปหน่อย Swordsman ผสมแล้วก็เป็น Paladin เป็น Crusader เรียบร้อย ยังวางไม่เสร็จเลย <laughs> ยังไม่ได้วางเลยไม่ เฮ้ยไหวดิไหวขอให้ไหวเหอะ สู้ได้นะ6คน6คนฮีโร่ เฮ้ยไหวไหม เหลือ3เหลือ3แล้วเหลือ3เหลือ2 9โอ้เกือบไปแล้ว <laughs> อะไรของเราเนี่ยเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์บอกพี่เล่นอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นแบบว่าการต่อสู้แบบชิบิมากๆตัวละครน่ารักมากทุกคนเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับเรามากดดูฮีโร่ตรงนี้ได้เลยจึงเห็นไหมฮีโร่ที่เราสะสมเอาไว้นะครับมีตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับนี่เป็นยังไง artwork สวยงามมะโอ้คนออกแบบนี่แบบทำดีมากเลยทุกคนแล้วก็มีชิบิอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> มีทั้งแบบว่าตัวละครที่สมส่วนกับตัวละครชิบินะครับแล้วก็เขาก็จะบอก status นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนี่เราให้ดูตรงนี้ดีกว่าเจิงเป็นไงซูมเข้ามาได้หนึ่งหนึ่งจึงจึงแล้วตรงนี้เขาก็จะบอกคร่าวๆนะครับว่า Cleric ทำอะไรได้บ้างเขาก็บอกว่าฮีโร่นักบวชเนี่ยจะมี attack กายภาพไม่สูงนะแต่ความสามารถเนี่ยก็คือฟื้นฟู HP ได้ก็เหมือน support นั่นแหละแล้วส่วนฝั่งนี้ก็เป็นธาตุนะครับอันนี้เป็นธาตุแสงตรงนี้ก็จะบอกนะครับส่วนอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นสนับสนุนนะครับเป็นฮีโร่ที่เชี่ยวชาญด้านการช่วยพรรคพวกมากๆเลยตัวนี้เนี่ยเราชอบเอามาเป็นแบบว่าแท้งนะครับเป็น defense ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นธาตุไฟนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นบนนี้เลยตัวละคร3ดาวของเรานะเป็นไงแต่ละตัวนี่ Priest แสงสายสนับสนุนอะไรอย่างนี้ ตัวละครผู้ชายอย่างนินจา นี่ครับมาจาก class Rogue นะครับนี่ครับ Dark Lord สุดเท่เป็น class Cleric อีกแล้วนอกจากเพื่อนๆจะมาดูคู่มือผสมตรงนี้ได้แล้วเนี่ยยังสามารถมากดดูทีละตัวได้นะสมมุติว่าเราจะผสม Assassin นะครับ2ดาวนะครับเราก็กดที่เนื้อเรื่องได้แล้วเขาก็จะบอกว่า Rogue กับ Rogue ก็จะได้ Assassin นะครับอย่างเช่น Warlock นะครับปุ๊บกดเข้ามาก็กดที่เนื้อเรื่องเลยแล้วเขาก็บอกว่า Sorcerer กับ Assassin บวกกันได้จะเป็น Warlock นะครับนายลืมแนะนำอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะต้อง up level ตัวละครหน่อยนะ <laughs> ทุกคนคือเราลืมอัพเลเวลตัวละคร คือเรากดเข้ามาเนี่ย เราสามารถอัพเลเวลได้ทุกคนนี่ แต่ว่าต้องใช้เงินโกนะ เราก็กดยืนยันไปเลยตะดัง ฉันได้เติบโตแล้ว <laughs> อัพเลเวลฮีโร่ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครนั่นก็คือ Arcana นั่นเอง พอเรามาดูเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ดนะครับ นักพรตที่เราใส่อยู่ พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับจาก monster ลง 15.25% แล้วเราก็มาเสริมพลังได้นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่การ์ดเข้าไปปุ๊บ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 เต็มหลอดก่อนจึ๊บจึ๊บเลเวล4แล้วก็กดเสริมพลัง เรียบร้อยนะครับ นี่มันก็จะถูกอัพเป็นเลเวล4แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็อยากจะได้ Arcana ดีๆ แล้วก็อยากจะได้ฮีโร่ดีๆ ก็มาตรงนี้เลยทุกคน summon นั่นเอง ดาดานฮึด ฮึดเออ5ดาวโอ้ได้4ดาววอลคิลี่ข้าคือวอลคิลี่จากกิลวอลคิลี่สวรรค์ยินดีที่ได้รู้จักนี่ครับพลังพิศวงนะครับ แต่ฉันพิศวาสมาเปิดกันต่อนะครับ summon ฮีโร่เราต้องได้4ดาวกับ5ดาวนะครับ ที่เราเล็งไว้ฮึด มา โอ้ยได้5ดาวทุกคน Dark Wanderer คือผู้ที่บรรเนจรไปในความมืดแค่นั้นแหละชีวิตข้าในชีวิตนายมีแต่ความมืดเหรอตะดัง ฮึบฮึบฮึบ4ดาวมาครับข้าจัดการเอง summoner ไว้ใจข้าให้บัญชาการได้เลย นี่ครับก็เป็นส่วนของฮีโร่นะครับ เรามาดูส่วนของ Arcana บ้างดีกว่า นี่ครับ Arcana เราก็สามารถสุ่มได้เหมือนกัน ส่วนใครที่เป็นสายแชทหรือว่าเงาเงาอยากหาเพื่อนเล่นบ้างเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเข้าตรงกิลได้เลยนะ แต่ว่าต้องเลเวล7ก่อนนี่เพื่อนๆก็เลือกเลยว่าอยากจะเข้ากิลไหน หรือจะสร้างกิลเองก็ได้นะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆเข้ามาได้เหมือนกันสมมติว่าผมจะเข้ากิลหนึ่งละกันเดี๋ยวนะอย่างสมมติกิลนี้ละกันจึ๊บกดเข้าร่วมนะครับ ในกิลเนี่ยก็จะมีภารกิจกิลนะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเคลียร์ภารกิจเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลนะ ไม่ว่าจะเป็น PVE บริจาคให้กิล1ครั้งนะครับ ใช้ stamina 80 หน่วย อันนี้ครับเราก็สามารถกด login ตรงนี้ไปได้เราก็ได้รับของรางวัล ตรงนี้ก็เป็นสมาชิกในกิลนะครับ เราสามารถกดมาดูว่าชื่ออะไรบ้างเนี่ยเลเวลเท่าไหร่แล้ว นี่เราก็สามารถกดทักทายเพื่อนๆได้ตรงนี้เลย นี่ในกิลเราเข้ามาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ โอเคพอเราซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถมาบริจาคกิลได้นะตรงนี้ อย่างอันนี้เรามี2นะ บริจาคไปปุ๊บ ตะดังนี่เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ เราก็จะได้เหรียญตรงนี้มานะครับ ที่เราบริจาคไป ซึ่งเหรียญเนี้ยสามารถเอามาซื้อตรงนี้ได้นะ เยลลี่ชูกำลังอย่างนี้ เอาไว้ฟื้นฟูพลังชีวิต 50 หน่วยนะครับ หรือว่าตั๋วกวาดล้าง หรือว่าตั๋ว summon ฮีโร่ก็ซื้อได้นะนี่ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมนี้นะทุกคน คือจุดเด่นเนี่ยเราว่านะเกมนี้เนี่ยมันผสมผสานฮีโร่ทำให้เราได้ลุ้นระทึกตลอดเวลาเลยนะครับว่าเราจะได้ฮีโร่ที่เราอยากได้ไหม หรือว่าเราจะแก้เกมยังไงนะครับว่าเอ้ยถ้าเราเจอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราจะใช้ฮีโร่ไหนโจมตีดี รวมถึงภาพ artwork กราฟิกต่างๆนะครับคือออกแบบมาได้น่ารักมากๆเลย คือมีความอนิเมะมากๆ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบเราเนี่ยก็สามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ชื่อเกมว่า Arcanatactics นะครับ แล้วอย่าลืมมาสะสมฮีโร่พร้อมๆกันนะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย